สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ก็หายกันไป สาม วันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เองเราก็จะมาอยู่ในตัวละครภาค สาม อีกเช่นเคยนะฮะ ผมรู้สึกว่าตัวละครในภาค สาม เนี่ยมาบ่อยจังเลยนะฮะ แต่ยังไงก็ตามครับ คลิปต่อไปหลังจากคลิปของคลิปนี้นะฮะ น่าจะเป็นตัวละครของภาคหนึ่งบ้างนะฮะทุกคน สำหรับตัวละครที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ก็จะเป็น ตัวละครในภาค สาม มู่เหยี่ยนะครับ ซึ่งปรากฏตัวในภาค สาม เนาะ ชื่อมู่เหยี่ย อายุ ห้าสิบ ปีนะฮะ เพศชาย สังกัด สำนักกายาสถิตนะครับ ตำแหน่งอดีตเจ้าสำนักกายาสถิตเนาะ ฉายาพรหมยุทธ์กายาสถิตนะฮะ คนที่จะได้ ฉายาว่าพรหมยุทธ์กายาสถิตได้ต้องเป็นผู้ที่เป็นเจ้าสำนักของสำนักกายาสถิตเท่านั้นนะครับ ระดับพลังจิตนะครับ จิตโลกา ระดับพลังวิญญาณ ระดับ เก้าสิบสี่ นะครับ สายป้องกัน สายเลือด เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ วิญญาณยุทธ วิญญาณยุทธร่างกายนะครับ น่าจะเป็นทั้งร่างกายเลยเนาะ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าวิญญาณยุทธร่างกายเองมันก็แบ่งเป็นแต่ละจุดเนาะว่าเออมันมีตาหูจมูกปากแขนขาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ของมู่เหยี่ยน่าจะทั้งร่างกายเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ใครทราบข้อมูลก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ ส่วนแกนวิญญาณนะฮะ น่าจะเบสิกเลยฮะ หนึ่งตันเถียนหนึ่งทะเลวิญญาณนะครับ วงแหวนวิญญาณนะครับ ห้าดำสี่แดงนะครับ ความสามารถพื้นฐานของวิญญาณยุทธนะครับ ทักษะวิญญาณร่างกาย วงแหวนที่เจ็ดแสนปี ทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธ มีทักษะเขตแดนนะครับ ทักษะก่อยุทธ เขตแดนพลังจิต และเคล็ดวิชาของสำนักเองนะครับ อันนี้ก็ไปหาดูเอาเนาะว่าเคล็ดวิชาของสำนักกายสถิตมีอะไรบ้างเนาะ เกราะยุทธ เกราะยุทธสี่อักษร ก็ต้องมีเกราะยุทธสี่อักษรอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามู่เหยี่ยเองก็เป็นเพื่อนกับเทพช่างตีเหล็กนะฮะ จะให้มีเกาะยุทธสามอักษรก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ หุ่นจักรกล หุ่นจักรกลสีแดงระดับเทพนะครับ ความสามารถมีจิตสำนึก มีจิตนึกคิดโต้ตอบได้เหมือน เอ ไอ นะครับ แปลงเป็นดาบได้ ซ่อมแซมตัวเองได้นะฮะ ส่วนทำไมหุ่นจักรกลของมู่เหยี่ยถึงมีจิตสำนึกพูดเองได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเอาวิญญาณพูดนะครับ ไปยัดใส่หุ่นจักรกลนะฮะ หุ่นจักรกลก็เลยมีจิตสำนึกของตัวเอง แล้วก็อาจจะผ่านการอะไรต่างๆมากระบวนการอะไรมากมายจนสามารถพูดได้เนาะ ซึ่งกระบวนการอะไรต่างๆก็เขาไม่ได้อธิบายไว้เนาะ เขาบอกแค่ว่าเอาวิญญาณพูดเนี่ยไป ยัดใส่หุ่นจักรกลเฉยๆเขาว่าอย่างนั้นนะครับข้อมูลต่อไปนะฮะมู่เหยี่ยเป็นเจ้าสำนักกายสถิตในภาคสามอาศัยอยู่กับเจิ้นหัวที่สมาคมช่างตีเหล็กโดยการเป็นพ่อครัวให้กับเจิ้นหัวนะฮะประวัตินะครับในความเป็นจริงแล้วมู่เหยี่ยเป็นอัจฉริยะของสำนักกายสถิตในตอนที่เขายังอยู่ในวัยหนุ่มเขาขึ้นชื่อว่ามีแนวโน้มที่จะไปถึงระดับเดียวกับเจ้าสำนักกายสถิตรุ่นแรกมากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามมันกลายเป็นเรื่องลำบากสำหรับอาจารย์ของเขาในการให้ความรู้แก่เขานะครับหมายถึงว่าไอ้มู่เหยี่ยเนี่ยมันเก่งมากนะครับมันเก่งเกินครูนะครับจนครูเนี่ยแทบแบบว่าคือเด็กที่เก่งมากมันก็จะสิ่งที่จะสอนมันก็ยากไปด้วยเนาะแล้วอาจจะไม่มีอะไรสอนอะไรอย่างเงี้ยฮะในไม่ช้ามู่เหยี่ยก็มีความสามารถมากกว่าอาจารย์ของเขานะครับนอกจากนี้เขายังมีงานอดิเรกมากมายจนพลาดช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา มิฉะนั้นนะครับถ้ามู่เหยี่ยขยันในช่วงวัยหนุ่มนะฮะไม่ออกไปไร้สาระอะไรไม่ออกไปจะว่าไร้สาระก็ไม่ได้เพราะว่ามู่เหยี่ยเองก็เป็นคนถนัดหลายทางเนาะแต่ถ้าเขามุ่งในการฝึกฝนพลังวิญญาณนะครับเขาอาจเป็นพรหมยุทธ์สูงสุดนะครับด้วยพรสวรรค์ของมู่เหยี่ยเป็นได้แน่นอนฮะถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์มากๆนะครับต่อไปนะฮะเขาได้พบกับถังอูหลินในสำนักงานใหญ่ของสมาคมช่างตีเหล็กนะครับหลังจากที่เขารู้ว่าถังอูหลินมีสายเลือดที่แข็งแกร่งนะครับเลือดลมพุ่งพล่านนะครับคนที่อย่างที่บอกเนาะคนที่มีสายเลือดแข็งแกร่งนะครับร่างกายจะแข็งแกร่งไปด้วยเนาะเขาได้ชักชวนถังอูหลินให้เข้าร่วมกับ สำนักกายาสถิตนะครับแต่ถูกถังอูหลินปฏิเสธนะครับ ซึ่งทำให้เขาผิดหวังและโกรธมาก ในท้ายที่สุดเขายอมรับถังอูหลินเป็นศิษย์และสอนวิธีการ ฝึกฝนร่างกายให้กับถังอูหลินนะครับระหว่างทางไปจักรวรรดิซิงหลัว เขาฝึกฝนถังอูหลินอย่างหนักจนถังอูหลินสามารถปลุกวิญญาณยุทธย่าเงินคามให้เป็นจักรพรรดิย่าเงินคามได้นะครับ หลังจากที่ถังอูหลินสังหารฉลามขาววิญญาณปีศาจหมื่นปีนะครับ เรือที่โดยสารนะครับผู้โดยสาร ตอนนั้นมีมู่เหยี่ยและถังอูหลินอยู่ด้วยนะครับในเรือนั้นถูกสกัดโดยสัตว์วิญญาณปลาหมึกยักษ์ ราชาฉลามขาววิญญาณแสนปี นะครับน่าจะเป็นเสี่ยวไปเนาะ และราชาวานปีศาจแสนปีเขาต่อสู้กับปลาหมึกยักษ์ และสัตว์วิญญาณอื่นๆจนทำให้สัตว์วิญญาณทะเลล่าถอยนะฮะในตอนที่ขึ้นเรือไปจักรวรรดิซิงหลัวเนาะเพื่อนๆไปหาอ่านได้นะฮะในระหว่างการแข่งขันวิญญาณจารย์รุ่นเยาว์ของทวีปเขาช่วยชีวิตถังอูหลินที่กำลังจะถูกหลงเย่สังหารมู่เหยี่ยได้รักษาถังอูหลินนะครับด้วยสมบัติเซียนมากมายนะฮะต่อไปนะครับ time skip ไปไกลเลยหลังจากที่ลูกศิษย์ของเขาทั้งสองนะครับถังอูหลินและอาหลูเหลิง เข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขันวิญญาณจารย์ในการแข่งขันโลกจำลองชิงโตนะครับป่าใหญ่ชิงโตนะฮะเขาเป็นคนที่ภาคภูมิใจที่สุด นะฮะ คือมีความภาคภูมิใจมากที่ ลูกศิษย์ได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาส่งอาหลู่เหลิงไปยังกองทัพเทพโลหิตเพื่อให้วิธีการฝึกฝนร่างกายกับถังอูหลินและมอบตำแหน่งเจ้าสำนัก ให้กับอาหลู่เหลิงในช่วงท้ายเรื่องนะฮะ ส่วนทักษะที่มู่เหยี่ย บอกสั่งให้อาหลู่เหลิงเนี่ยไปเอาไปให้ถังอูหลินนะฮะ มันเป็นทักษะการหลอมร่างกายขั้นสูงสุดของสำนักกายาสถิตเนาะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายเนี่ยมีสีทองประดุจทองคำอะไรอย่างเงี้ยฮะ เรียกว่ากายาทองคำนะฮะถ้าพูดผิดยังไงก็ ให้ทุกคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เราจะเห็นอาลูเหลิงใช้ทักษะนี้ว่ายข้ามลาวานะฮะ และใช้เพื่อป้องกันการโจมตีของ ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับอัครพรหมยุทธ์นะฮะส่วนถังอูหลินนะฮะฝึกได้เกือบขั้นสุดนะฮะยังฝึกได้ไม่เท่าอาลูเหลิงเนาะมู่เหยี่ยเองก็ฝึกได้นิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเขาอาจไม่ได้ฝึกการหลอมกายาทองคำตั้งแต่เด็กนะฮะเพราะว่าทักษะนี้มันต้องฝึกตั้งแต่เป็นทารกอะไรอย่างเงี้ยโอเคสำหรับข้อมูลของมู่เหยี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามและการกดไลค์กดซับสไครบ์ทุกคนนะฮะแนวโน้มของช่องก็ค่อนข้างดีขึ้นเนาะก็มีคนมาติดตามเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะฮะและมีคนมาดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ